หลายๆอย่างธรรมชาติให้เรามาเราให้คืนจากกับธรรมชาติบ้างนะครับ วันนี้ผมเองก็ ทำงานด้านสาธารณกุศลเยอะแยะ มีเวลาว่างก็มาพักผ่อน
พี่ทนก็ทำงานเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะสาธารณประโยชน์ แต่จะเป็นแผนกบู๊หน่อย อะไรบู๊อะไรใครไม่ทำแกทำอะไรให้ใครไม่ช่วยแกช่วย
เป็นทริปบุญนะจริงๆแล้วทริปบุญเพราะว่าผมเอารถน้ำดับเพลิงเนี่ยขนาด สี่พัน ลิตรเนี่ย มามอบให้ครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับแล้วก็เมื่อต้นปีผมขออนุญาตสร้างพระเครื่องนะครับของ ครูบาอริยชาติท่านวัยรุ่นหนึ่งนะครับผมก็เลยต้องเดินเดินทางมาทริปนี้แล้วก็หลังจากเดินทางเสร็จเนี่ย วันที่ท่านได้ดู วิดีโอนี้หรือว่าได้ดูได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็ก็อาจจะเปิดจองพระของครูบาแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ มาขึ้นเครื่องครับตอนนี้ก็เป็นมาตรการนะยังอยู่ในมาตรการก็ต้อง ก็ต้องมีการ ดูประวัติการฉีดรับวัคซีนนะครับอันนี้ผมรับวัคซีนครบนะครับ ฉีดเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเดินทางฉีดมาหนึ่งเดือนแล้วนะอันนี้เข็มสามนี่คือหนึ่งเดือนแล้ว แล้ววันนี้ก็เดินทางครั้งแรกนะครับในรอบห้าเดือน กำลังเดินทางไปขึ้นเครื่องครับยังอยู่ในการควบคุมเรื่องของ ความปลอดภัยในสถานการณ์โควิดนะเวลามาสนามบินช่วงนี้นะ ถ้าคุณจะบินนะ อาจจะต้องเตรียมเวลาเผื่ออย่าอย่าไปอย่ากระชั้นชิดนะเพราะคุณจะต้องลงทะเบียนนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องมีขั้นตอนหลายเรื่องเลยแต่ ทางที่ดีที่สุดนะเตรียมมาจากบ้านเลยนะครับแล้วก็มารอเผื่อเวลาเพราะไม่งั้นคุณอาจจะตกเครื่องได้ ไป วันนี้วันนี้พาพี่อ้วนเขามาพาพี่อ้วนเขามาอยู่เชียงใหม่ พี่อ้วนเขาไม่เคยขึ้นเครื่องพามาขึ้นเครื่องหน่อย นะครับพี่อ้วนพระรามห้าครับผมผมต้องติดตามเขาตอนนี้ ผมต้องติดตามเขาพี่อ้วนพระรามห้านี่เขาดังมากช่วงนี้ ไปรับใช้ชาติมา ประตูสี่ประตูสี่ วันนี้ก็นี่มาถึงแล้ว เนโกะเอมอนนะครับก็เขาเรียกว่า Japan Thailand ญี่ปุ่นในเมืองไทยมาเชียงใหม่ทุกครั้งผมจะต้องแวะมาร้านนี้ สวยงามแล้วก็บรรยากาศดี ก็วันนี้ก็ได้นะมานมัสการ ครูบาศรีวิชัยต้องบอกว่า รูปปั้นนี้เป็นรูปปั้นที่ รูปเหมือนครูบาศรีวิชัยที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครที่มาเชียงใหม่แล้วไม่ได้มาไหว้ครูบาตรงนี้นะมาไม่ถึง ต้องมาต้องมาไหว้ที่นี่นี่คือ นี่คือเขาเรียกว่า ใช้คำว่าเทพเจ้าเทพเจ้าแห่งล้านนาเลย เป็นครูบาศรีวิชัย วิชโยนะครับท่านท่าน ท่านเป็น เป็นสุดยอดของ ของพระเกจิของแดนล้านนานะครับท่านเป็น สุดยอดของพระเกจิเมืองไทยเป็นพระ อริยะเป็นพระอรหันต์ที่ที่ต้องบอกเลยว่า ท่านเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนนะเพราะฉะนั้น ถ้าใครมีโอกาสมาที่เชียงใหม่นะครับก็ต้องมาไหว้ ที่นี่นะครับต้องบอกว่า รูปปั้นองค์นี้เนี่ยรูปปั้นองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าเป็นรูปปั้นที่สร้างหลังจากที่ท่าน มรณภาพไม่นานนะครับ แล้วมันมีคือต้องบอกก่อนว่าครูบาศรีวิชัยเนี่ยท่านท่าน ท่านถูกต้องอธิกรณ์ก็คือถูกเรื่องของกฎของสงฆ์มีความผิดนู่นนี่นั่นนะเนาะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยท่านบอกว่าท่านเสียใจมากนะท่านเสียใจมากท่านถูกเอานำตัวไปอยู่ที่
วัดเบญ
วัดเบญนะครับวัดราชบพิตร วัดราชบพิตร
ราชวิหรือวัดเบญ
ประมาณวัดราชบพิตรประมาณวัดราชบพิตรก็ หลวงศรีประกาศเนี่ยแบบเหมือนเอ่อเสียใจท่านก็บอกว่าท่านจะไม่กลับมาเหยียบเชียงใหม่ถ้าน้ำปิงไม่ไหลย้อนกลับ เออ
สุดท้ายท่านมรณภาพ
เรื่อง เรื่องนี้เป็นตำนานท่านมรณภาพ
ท่านมรณภาพที่กรุงเทพนะ
มรณภาพใช่กรุงเทพกรุงเทพ
ไม่ได้มรณะ
แล้ว แล้วก็แล้วก็ปั้นรูปอันนี้อาจารย์ศิลป์พิรศรีเนี่ย อาจารย์ศิลป์พิรศรีปั้น
อ๋อ
แล้วตอนที่ปั้นเสร็จแล้วนี่ไม่สามารถจะเคลื่อนมาได้นะแต่สุดท้ายพอสร้างเขื่อนภูมิพล น้ำปิงมันไหลย้อนกลับ ก็เลยอัญเชิญอ่าเลยอัญเชิญ
ใช่ไหลขึ้นไหลลง
ตอนนั้นท่านมรณภาพไปแล้ว
น้องมรณภาพไปแล้วมรณภาพไปแล้วก็แค่คิดดูดิคือท่านปฏิญาณ
มาตาวาจา
ลั่นวาจาไว้อะขนาดรูปปั้นยังไม่สามารถเอามาได้เลย เอออันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำอ่าเรื่องเล่าพวกนี้มันเป็นเรื่องตำนานสืบมาแล้วผู้ปั้นเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์มากใครมาเชียงใหม่แล้วไม่มาไหว้ที่นี่เนี่ยมาไม่ถึง
ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ย
อ่าต้องมา
เออผมมาไปเที่ยวแล้วเนี่ย
เลยไปเลยเลยไปไหว้ข้างบน
ขึ้นไปข้างบนเลย
จริงๆต้องมานี้อันนี้ต้องมาไหว้นี้นะครับอ่ะไปเป็นความรู้เกร็ดเล็กๆไปเดี๋ยวพาไปร้านอุปกรณ์เทคนิคสุดยอดของเชียงใหม่ร้านเพื่อนผมเองเดี๋ยวไปดูกันไป
เพิ่งมาตรงนี้ครั้งแรก
วันนี้ก็โดนไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับสองคนโดนไปครึ่งแสน นะโอ้โหมานี่นี่เจ้าของร้านคุณปอขอบคุณมากคุณปอขอบคุณมากที่มาแนะนำให้โอ้โหอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่ Tactical คุณมาได้เลยนะครับไปดูในเพจเขาได้เพจขึ้นว่า เช็คอ่าเชียงใหม่ Tactical and and Outdoor Shop อ่าเข้าไปติดตาม Facebook ได้นะครับก็ร้านนี้ไม่ผิดหวังของนำเข้าทั้งหมดครับผมโอเคไป
การอนุโมทนาบุญเนี่ยเหมือนการจุดประทีปถ้าเราจุดประทีปหนึ่งดวงก็สว่างแค่เราคนเดียวถ้าเราช่วยกันจุดคนละดวงคนละดวงอยู่ในนี้ก็สว่างเป็นพันดวงแสงสว่างก็คือกุศลจิตที่เกิดในใจเรา ถ้าเรามีกุศลจิตได้ทำบุญแล้วคนอื่นมีกุศลจิตอนุโมทนากับเราด้วยทุกคนก็ได้บุญเหมือนกันหมด
แต่ว่าช่วงนี้ช่วงคนต้องการกำลังใจ
แบบ
อย่างช่วงนี้คนจีนทุกวันเลยนะ
แบบแบบนี้ครูบาโอเคนะโอเคเนาะ
โอเคโอเคโอเค
ผมว่าเหรียญนกยูงงาม
นั่นแหละ แต่ว่าด้านนกยุงงามแต่ว่า คนคนสิงคโปร์มาเลเขาจะชอบอย่างนั้น
ใช่
มีหลายมิติ
แรง
การ
แล้วเหรียญรุ่นนี้
อืม
ผลิตโดย
อืม
โรงงานเหรียญในตำนานก็คือชโลกุลพาณิชย์
อ๋ออืม
อ่าที่เคยทำเหรียญลงยาแต่โสธรอะไรพวกนี้เขาทำมาตั้งแต่สมัย
อืม อืม
สองปีกว่าตั้งแต่ตระกูลบ้านเขา
ใช่ อืม เราก็ดู
แต่แต่เหรียญนี้มันจะไม่มีหูนะครับครูบาเดี๋ยวมันจะเชื่อม
อืม มันจะเชื่อม
ผมจะตัดผมทำตัวตัดหูออกแล้วก็เชื่อม
ตัดหูแล้วก็ทำเชื่อมมันโบราณเหรอ
โบราณโบราณครับทำแบบโบราณ
อ๋อ อืม เออใช้ได้ ออกมาดีนะอืม
แบบฝั่งนี้
คนจีนชอบมากเลย
ฝั่งนี้เป็นนกยูง
อืม
แบบสัญลักษณ์เนี่ย
อืม
สายฝาเนี่ย
ใช้ได้อย่างนี้
มีสัญลักษณ์
อืม ใช้ใช้ได้
ก็อนุโมทนากับญาติโยม ทุกท่านทุกคนที่รับชมรับฟังและอนุโมทนากับพี่ทนคนจริงทำจริงบางทีนะ ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่นานโยม ตำนานอยู่นานอยู่เพื่อตัวเองเนี่ยอยู่ได้ แค่สิ้นใจอยู่เพื่อคนทั่วไปอยู่ได้ตราบฟ้าดินสลายก็อนุโมทนาสาธุกับพี่โทนด้วยวันนี้ก็เอารถน้ำ มาถวายอมอบให้ครูบาเพื่อให้มอบให้กู้ภัยแสงแก้วโพธิญาณใช้สาธารณประโยชน์ช่วยเหลือคนที่ประสบภัยในท้องถิ่นและใกล้เคียงอันนี้เกิดประโยชน์นะโยมนะก็อนุโมทนาสาธุอันนี้หัวใจดวงเดียวกันโยมพี่โทนก็ทำงานเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะสาธารณประโยชน์แต่จะเป็นแผนกบู๊หน่อย <laughs> แล้วบู๊อะไรใครไม่ทำแกทำอะไรที่ใครไม่ช่วยแกช่วยอ่าแล้วแก แกลุยอ่ะอ่า ใครไม่ทำแกทำเองเลย
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดโดยเฉพาะช่วงโควิดนี่ทำเยอะมากเลยทั้งช่วยชีวิตไม่นับนะแต่เฉพาะที่
ครับ เสียชีวิต
เสียชีวิตแล้วก็ช่วยแล้วก็เผาศพหกร้อยกว่าคน
ครับหกร้อยกว่าถ้าถ้าช่วยผู้ป่วยเมนพังครับตอนนี้ซ่อมแล้วครับเสร็จแล้ว
โอ้โหเผาเผาจนเมนพังเลยสิ เมนพังนั่นแหละโอ้โหนี่แหละถือว่าเนี่ยบุรุษหัวใจเพชรนะโยมนะแล้วก็ตอนนี้พี่โทนก็ ขออนุญาตจะสร้างเหรียญพระครูบา
ครับ ครับ
อ่าขึ้นหนึ่งรุ่น
ครับ
ชื่อว่ารุ่นเศรษฐีแสนล้าน
เศรษฐีแสนล้านครับ
ซึ่งหาทุนเพื่อนำปัจจัยมาช่วยสาธารณประโยชน์โดยเฉพาะซื้อรถพยาบาลมอบให้กู้ภัย
ครับ ครับ
ในจังหวัดเชียงรายและใกล้เคียง
ครับ
แล้วก็ร่วม ทำบุญบูรณะวัดแสงแก้วโพธิญาณ
รถแก้วครับ
ก็ขอให้ญาติโยมนะโยมนะอนุโมทนา กับทุกท่านทุกคนนะโยมนะรุ่นนี้ต้องเป็นรุ่นที่ดังแล้วก็เป็นรุ่นประวัติศาสตร์รุ่นนี้จะเป็นตำนานอีกรุ่นหนึ่งของวัดแสงแก้วโพธิญาณเพราะว่าผู้สร้างดีเจตนาการสร้างดีและวัตถุมงคลก็เป็นวัตถุมงคลที่ดีเป็นวัตถุมงคลอย่างแท้จริงก็อนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกท่านทุกคนบุญใดกุศลใดที่เราท่านทั้งหลายกระทำบำเพ็ญแล้วขอให้เป็นพลวะปัจจัยได้ปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลายให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคปัญหาการงานการเงินครอบครัวความรักบริวารดวงตกดวงชงสิ่งไม่ดีในชีวิต ขอมาลายหายสิ้นไปตั้งแต่วันนี้ให้มีแสงสว่างให้มีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดีมีวัคซีนใจ ที่เข้มแข็ง แล้วก็ให้สุขกายสบายใจมีโชคมีชัยอายุมั่นขวัญยืนมีสติปัญญามีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในสิ่งที่ญาติโยมปรารถนาทุกประการแล้วก็ให้โยมเป็นเศรษฐีแสนล้าน กันทุกคนนะโยมนะขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยทันใจ ขอให้โคตรรวยอภิมหาโคตรรวยรวยโคตรโคตรแล้วก็ขออ่าให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาได้ช่วยสาธารณประโยชน์เหมือนกับพี่โทนมี แล้วรู้จักแบ่งปันรู้จักให้วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานก็ขออนุโมทนาสาธุการไว้ณโอกาสนี้ทีคายุโกอายุวันโนสุขังพลั
สาธุสาธุสาธุ
ง สาธุ
วันนี้ก็ วันนี้มาพักอยู่ที่ แถวบ้านเพื่อนผมนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เราจะเดินเข้าเมืองเดินทางเข้าเมืองแล้วเราพรุ่งนี้เราจะไป พักนะครับที่บ้านของน้องอีกที่หนึ่งที่ ที่ดอยสะโง้นะครับ เป็นทริปบุญนะจริงๆแล้วทริปบุญเพราะว่าผมเอา เอารถน้ำรถดับเพลิงนะครับรถน้ำดับเพลิงเนี่ยขนาด สี่พัน ลิตรเนี่ย มามอบให้ครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับแล้วก็มีเรื่องของ เมื่อต้นปีผมขออนุญาตสร้างพระเครื่องนะครับของ ครูบาอริยชาติท่านวัยรุ่นหนึ่งนะครับผมก็เลยต้องเดินเดินทางมาทริปนี้แล้วก็หลังจากเดินทางเสร็จเนี่ย วันที่ท่านได้ดู วิดีโอนี้หรือว่าได้ดูได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็ก็อาจจะเปิดจองพระของครูบาแล้วนะครับก็ รีบจองนะเพราะว่าหมดแน่นอนนะครับเพราะว่าครูบาอริยชาติอริยจิตโตเนี่ยท่าน ท่านต้องบอกเลยว่าท่านเป็นพระ ผู้มี บารมีสูงนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะแล้วผมเป็นลูกศิษย์มาเป็นสิบปีนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โหตั้งแต่ผมเจอท่านวันแรกจนวันนี้เนี่ย ใช้คำว่าชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ทำมาเพื่อ จัดซื้อรถพยาบาลให้ผู้กู้ภัยนะครับมูลที่กู้ภัยในจังหวัด เชียงรายนะครับหลายหน่วยงานเลยแล้วก็ ทั้งมูลที่ท่านตั้งเองด้วยแล้วก็ นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยไปทำศูนย์กู้ภัยนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นสาธารณประโยชน์หมดเลยนะครับงานนี้เป็นงานบุญจริงๆนะถ้าใคร อยากร่วมกับเราก็ก็ก็เรียนเชิญนะครับ โอเควันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินทางกันนะครับไปเจอกันครับ นี่คือ วัดขุนเมงรายนะครับก็เป็นสถานที่สำคัญนะเป็นแลนด์มาร์คที่นี่นะใครที่มาเชียงรายก็ต้องมาไหว้พระขุนเมงรายตรงนี้เพราะว่าไม่มาไหว้พระขุนเนี่ยแสดงว่ามาไม่ถึงเมืองเชียงรายนะ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาก็อยู่ตรงตอนนี้เรียกว่าห้าแยกพระขุนนะครับก็โอเคเดี๋ยวไปไหนต่อไปทานข้าวกันดีกว่าไป กว่าจะขึ้นมาถึง
พิชิต
ไปยืนดง
ดอยสะโง้
ไปยืนงงในดงตีนอยู่เหมือนกัน อือหือสวยมากอ่ะ สวยไหมสวยสวยไหม เนี่ยบรรยากาศดีมาก ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเชียงแสนนะดอยสะโง้ ก็ถือว่าสวยนะครับข้างหลังนี่จะมองเห็นเมือง เห็นท้องไร่ท้องนาเห็นพระอาทิตย์ตกนะ มาก่อนหกโมงนะครับมาก่อนมาก่อนตะวันตกดินนะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ด้วย นะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ ที่ควรจะมา ท่องเที่ยวเนาะที่ควรจะมาท่องเที่ยว เนาะ โอเคเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศต่างๆครับไป หลายๆอย่างธรรมชาติให้เรามาเราให้คืนจากกับธรรมชาติบ้างนะครับ วันนี้ผมเองก็ ทำงานด้านสาธารณกุศลเยอะแยะนะมีเวลาว่างก็มาพักผ่อนครั้งนี้นี่ที่ที่มาเนี่ยไม่ได้มาจริงๆแล้วไม่ได้มาเที่ยวนะจริงๆแล้วมา มาทำมาทำงานมาทำบุญนะครับมาเรื่องของ พระครูรับปากครูบาท่านไว้นะจะสร้างพระให้ท่านนะช่วย ซื้อรถพยาบาลจัดซื้อรถอุปกรณ์พยาบาลการแพทย์ต่างๆก็มาดูงานก็มาเอางานมาให้ท่านดูแล้วก็ อ่าเดี๋ยวกลับไปก็จะไป จัดการเปิดจองเปิดอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่ามีมากก็แบ่งปันครับไม่มีก็เป็นกำลังใจนะครับเขาบอกว่าใครช่วยนะครับมีทรัพย์ให้ช่วยทรัพย์ไม่มีทรัพย์ให้ช่วยแรงนะถ้าไม่มีแรงให้ช่วยเป็นกำลังใจถ้าไม่มีเลยทั้งสามอย่างไม่มีกำลังใจไม่มีแรงไม่มีทรัพย์ นะให้ช่วยอยู่เฉยๆนะถ้าเกิดอย่าไปอย่าไปขัดขวางการทำงานอย่าไปขัดขวางทางบุญของใครเขานะครับอย่าไปขวางเขา อ่าระหว่างวันก็อาจจะใช้เวลาพักบ้างนะครับมันก็อย่าให้ตึงไปแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไป ทุกคนต้องต้องมีความพอดี โลกสรรสร้างความพอดีไว้ให้เราไม่ให้มันตึงไปไม่ให้มันหย่อนไป ธรรมะนี่จริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์มากนะเป็นประโยชน์ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ บางคนดู Facebook ผมอาจจะบอกว่าโอ้ยพี่โทนมีพี่โทนพูดได้นี่คุณมีครบทุกอย่างบางเม้นนะก็เม้น ใช้ชีวิตที่ผมบอกอย่าไปอิจฉาใครอย่าไปคิดแทนใครอย่าไป อย่าไปเอาเปรียบใครนะครับอย่าไปรังแกใครอ่ากินนะนอนพักผ่อนใช้ชีวิตทำบุญโอ้โหนี่นี่คือที่สุดแล้ว นะครับดูแลร่างกายสุขภาพนะครับเพื่อดูแลสุขภาพให้ให้เราอยู่รอดนะครับ มีเงินมากมายขนาดไหนถ้าเกิดว่า คุณ คุณไม่สามารถรักษาชีวิตไว้ได้นะเป็นเจ็บเป็นป่วยเป็นโรคร้ายต่างๆ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าโควิดเนี่ยมันยังไม่ได้หายจากเราไปนะทุกคนก็ดูแลสุขภาพ เวลาเที่ยวก็เว้นระยะห่างนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่อนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศนั่งดูด ดูดดื่มบรรยากาศ โอ้โหกินของขมชมของเก่าเล่าความหลังเฮ้ยนี่กูแก่แล้วนี่ว่ะ เนาะ เอาไป ก็เรียบร้อยกำลังเดินทางกลับนะครับก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งทริปนะครับที่ได้มาเที่ยวภาคเหนือนะครับแล้วก็ มา ดูแลเรื่องงานงานบุญด้วยนะครับเดี๋ยวกลับไปมี อ่าเดี๋ยวผมเนี่ย ท่านผู้ชมที่เขาชมคลิปนี้พอดีก็ได้ดีเดี๋ยวก็มีพระเครื่องที่ที่บอกนะครับเป็นของครูบาอริยชาติยังไงก็ติดตามกันนะครับ ก็ทริปนี้ก็พาไปเที่ยวหาสถานที่ท่องเที่ยวเช็คอินให้นะครับร้านกาแฟกาแฟโอ้สวยงามนะครับ ก็ลองดูนะครับก็ตอนนี้เชียงรายสนามบินก็เปิดแล้วนะครับแต่ว่าก็เปิดเป็นบางส่วนไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับถ้ายังไงก็จะเดินทางไงก็ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็เรื่องของ การปฏิบัติตนตามที่เจ้าที่ แจ้งทราบเนาะแล้วก็ จะเข้าจะออกยังไงก็ต้องมีหลักฐานการเดินทางนะครับก็เตรียมความพร้อมให้พร้อมที่จะเดินทางนะครับยังไงก็ฝากนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ เพจโทนบางแคนะครับกลับไปกรุงเทพเจอกันครับเจอกันสวัสดีครับ
ไป Navigator
เฮ้ยได้
ก็ ตั้งใจว่าจะไปพารากอนกลางเดือน อามานี่พาด้า ทอสรองทงรองเท้า หลุยหมดแล้ว มาชุดเดินป่าแทนแล้ว น่าจะประหยัดกว่า
หมดไปเท่าไหร่ครับ
Inbox
สองหมื่นสอง
ปอรอ inbox ด้วยนะ
งง นี่เปลี่ยนทั้งชุดแล้ว เหลือทั้งตัวเหลือกางเกงในอย่างเดียว กางเกงในยังของเดิม
ของผมเมื่อไหร่
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ ไลน์ แอส ไซ โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ห้า เก้า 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 เก้า